ว้าว
เอาสวยๆ
ตักตัวข้างใน
คือกันแลมเลย โอ้ยคือน้องไส้ สิ่ง
You put them in all my videos for my students, Jamie.
แม่ครัวแม่ครัว
ว้าว
แม่ครัว
ว้าว
แกะมาอื้อ เพิ่น
ต่อใคร
เอาสวยๆโอ้ยโอ้ยไอ้เหนียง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 เอาเหนียงก่อน
หลังตักทะลุด้วย
เออ ว้าวคือสีนัวเนาะ
ล้างข้างในล้างน้ำแล้ว
โอ้ย
ตัวบอลตัวเที่ยวมาก
หึ
ตัวเที่ยวมากบอส แขนปะวะ
เอาลงเลย
คือมันทันทวี
บออย่างว่าเราค่าเวียมาสิ ลำบากแล้ว
แขนมัน
โอ้
เออ
สวยงาม
มันก็เอาบวงมาตักออก ตักตัวข้างใน
คือกันแลมเลย นี่
สบายดีบุเซียว
สวัสดีเจ้า
ไม่เห็นสังขยาบักอื้อ
นัวได้ไหมนัวได้ไหม
โอ้แบงหลังมือแล้ว
บ่มาสิซื้อดอกไม้
โดยเอาอีหยังดอกใหม่
บ่มีเบียกดอกไปซื้อแต่ดอกไม้
ป้าไปเห็นสังเอามาเห็นสัง
มาซื้อเบียร์ซื่อ
โอ้ ไม่ปลูกคำบอก
ๆเออ เห็นเขา
เราหมักดอกไม้
เบียร์มันงาม
โดย
ก็เลยอยากมันเบิดก่อนก็เลยไปเอา
วงการนี้เข้าออกเข้าแล้วออกยาก หยอกหยอกหยอก นี่
ก็ขั้นแล้วพี่เบอร์งาน
เอื้อยบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ
มันต้องนั่งยองๆจั่งซี้แหละมันจึงบ่เห็นอิหยัง
สิได้กินมื้อนี้แหละ
ตัวตั้งกล้องอันนี้
มันบ่มีมุมเอา
โดยน้องกินแหละไปกินแล้วบอ อุ๊ย ไอ้เหี้
ดีที่ออกเลย
ยอยา
เฮ้ยดีออกเลย
อยา
เออ
ให้ดี
ต้องจั่งซี้แหละ
จะบ่เห็นเหี้ย
ตุ้ยแล้ว บ่ต้องย้านก็ได้ตุ้ย มื้อนั้นยังว่าจ่อยลงอยู่
มันนี่เลย
มื้อนี้ตุ้ยกว่าเก่า อุตส่าห์ลดหุ่น เพิ่นว่า บ่ บ่แม่นอ้าย อ้ายจ่อย อุตส่าห์ลดหุ่น นึกว่าสิแบบ โอ้ อ้าย อ้ายจ่อยลงเนาะ
One hour later.
นัวเนาะ
ล้างมือแล้ว
แซ่บนัว เอ่อ มื้อนี้ขอรีวิวสาวเสื้อบัว แบบท่องแบบท่อง
ไปออกไป
เฮ็ดซะ ล้างมือ กินโนโตริโกอินะ
ยอดตวงคือเราอะไรบ่
อืม
แบบผัก
คือกำลังหลินนะยังวะ ตัวเด็กน้อยเขาหลินนะนะ อันพ่อแม่ลูกที่ยังนั้นเด้ มีความตั้งใจเนาะ แม่เฮือนแม่ซ่าน นี่
ตัวฟ้ามันน่ะ
เนี่ย
ขวดออกเกมอ่ะเอามันเอาตู้แบบตู้เข็มๆหายไปบ่ได้บ่
เอาตัวเข็มๆหายเนาะ
อืม
โอเค เราต้องสวย ว้าว Amazing ล้างยังนี่
มักบาน
ล้างออกบ้าน
ค่ะ
Your costume is Mekua.
Do you have the bubble tea costume?
I do. I'm gonna put it on later.
Wow, can't wait to see it.
I can't wait to see this video.
Yes, he is a YouTuber.
โอ้
Sorry.
Are you gonna put all of this on YouTube?
Yeah.
We're gonna be famous.
อือฮึ
Okay, yes. Jimmy will tag video.
อีหยังบ่ทันฮอดยามแลงก็ถ่ายเลย
ได้แล้ว
<laughs>
ใส่จังไดเขาใส่แนวใด
ถอกนี่ใส่จ้า ถอกสังขยาใส่แล้วก็ทำ
อืม อ่าฮะ
เพราะว่า
ฟ้ามันเด้ฟ้ามันเด้
อ่าฮะมีฟ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่แล้วก็อัดเป็นซี่
อ่าฮะ
นี่
ประมาณจักนาทีหนึ่งนะ
แล้วแต่บ่จัก
พวก
แล้วแต่เบิ่งว่ามันสุกมันก็สุกแล้ว
อืมโอ้เพิ่นโอ้โอ้เดี๋ยว
Oh, also, if you guys want to um peel,
Peel
ทุบออกบ่
ได้ได้จอยมาข่อยปอกเอง
Okay.
อันนี้เขียง
ปอกกล้วยปอกกล้วย
เขียง
Oh, you're on video.
เขินเขิน
<clears throat> Lots of spooky things are happening in the kitchen today for Halloween. We've got the witch's brew.
จอยสิมีดบ่
บอมันเป็นปาดเค้ก
อ่ะคุณจักเป็นเหรอ
อืม
ไผ
จอน
เฮ็ดหยัง
ไอซี
โอ้
มันเป็นแนวใดเนาะ
พวกสิเล่นกับจอยแต่ว่าเราเรา
Keep the whole, like just do this. Like just this.
Yes, but I need to.
That's it.
Okay.
Just that. That's what I want. That's what I want.
It's a piece of cake.
แม่นจอยจะมันเปื่อน
Here, ball.
Piece of banana.
And then just put on this. And then they're gonna be little ghosts. Let me show you. You guys can put chocolate chips.
Chocolate chip.
Like this.
โอ้
And pea.
แม่คักมาก
เออคักว่ะ
So you're gonna put chocolate
Wow, good idea.
from the internet.
It look delicious.
From Pinterest. And then the um, oranges will be pumpkins.
คักคัก
Okay, so I'm gonna work on the icing and y'all do that.
Okay.
Here's the chocolate. And
Chocolate.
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 มันมีช็อกโกแลต
And here, can, can you guys do it on the, out here?
หอม เว้ย หอมช็อกโกแลต
เขาบ่ได้เติมน้ำสั่น
Yes. ฮะ
เขาต้องจำเป็นต้องเติมน้ำตลอดบ่
บอมันสิเบิดอะจึงตื่ม
แม่นบ่
แม่นแต่ว่าฟ้าหมอเขาต้องเช็ดตลอด อันนี้มันมันมีหนังเขาก็เช็ดออกแล้วเขาก็เอาลงใหม่โดยบ่ได้เช็ดเลยสั่นอันนั้นเด้อันเดี๋ยวเรามีเจียอันนั้นเด้มีเจียของเขาเออเช็ดเอา
ใช่
อันแรกก็เจีย
Is the pumpkin okay?
อ่าฮะ
มี
หอมกิน
ลองย่อหมอขึ้นนะคะหรือว่า
เบิ่ง
Did you make a video, Jimmy, for our um English Corner anniversary. Did you film?
อือฮึ
เดือนเจ็ด
เจ้าเฮ็ดบ่
แม่นแต่ว่าอยู่กับอยู่กับปาเต้
Oh,
บ่แม่นอยู่กับเจ
Jarrell.
เอออยู่กับเจนนิเฟอร์แต่ว่าเราบ่ส่งมาจากเถื่อ
Oh.
ขันทลีคนกินกล้วย
ช็อกโกแลตหอมหอม
อืมแม่นแล้วเอาออกมาสื่อยังหอม
นี่ ซีมึงไหมซีมึงไหม
ชิมหน่อยมั้
ได้
โอ้มันเป็นเม็ดแต่ว่ามันเป็นผง
แม่นแม่นแล้วทีมันเป็นตาแล้วที
อือหือ
หอมแห้งแบบ
เอ้ยตุยตุย
เอาไหม
ทำไมเอาเอา
แบบครับซีไหมซีไหม
อืม อืมคนดีเว้ยอืมหลอกลวงประชาชนนี่พี่
What is that? This is cream cheese. เคยกินบ่
อืม
Cream cheese.
ครีมชีส
คิดว่าเคย
Yeah, it's like a kind of like a sour.
คิดว่าเคย แต่คือสิบ่
คิดซื่อ
ได้แต่คิด
แก้วจะเคยได้กินอยู่
Mm, I don't think you've eaten this kantali.
Maybe.
อืมคิดว่าบ่เคยกิน
เฮ็ดหยังนี่จอย
Icing. Cream cheese icing for the pumpkin cake.
ไอซ์ ไอซิ่ง
Mm-hmm. So this is the good this is the good cream cheese from
อื ม
Philadelphia, straight from Thailand. Actually from America, but
อืมไอซิ่ง
you could come and film my videos for my students, Jimmy. Every day ทุกมื้อคอยแอดวิดีโอสำหรับเด็กน้อย
หมอ
เพราะว่าบ่มาใส่ every day
อือฮึ
บ่บ่ทุกมื้อ
ทุกมื้อ
ทุกมื้อ
but one week I can พักนะ one day
Oh, so like when I see <laughs> when you <laughs> um when you go to work, like if I see a promotion
อืม
from Mahasai, like maybe a little bit
อร่อย ผีเลยนี่
<laughs>
ตัดเครื่องหมดจอ ย
a little bit closer, yep.
จอยตัดเครื่องบ่
Cut. Um, I kind of like it big. We could also use these bananas too.
บ่ อันนี้เลยอัน ใหญ่บ่
The same ตัว
Man,
โอเค
ผีใหญ่
ผีใหญ่
<laughs> A big ghost.
จะนี่แหละเอามาแล้วอันตา
โอ้
มันคือขี้ขู่แท้มันคือหนอนเลยซีเมโจไดซีเมโจได
เอาตาเขากลางที่มือหวยเด็กซีโตน
เปิดเปิดเปิดแบบทองน้อยหนึ่ง อ๋ออ๋อเฮ็ดปานสิมาอีสัง <laughs> อรุณสวัสดิ์
Good morning.
Morning guys.
เฮามาเฮ็ดหนอนเด้อ
เฮ้ยผี
เปิดแอร์บ่
อุ้ยแต่อยู่
เปิดแอร์บ่เย็นบ่
จอยเราบ่บ่อัดแล้วอะ
เปิดบ่
เออ
จอกไว้ตัวใดวะ
จะหาความเย็นมาแต่ไสเด้
ไปตัวนั้น ไปแล้ว
เราเฮ็ดหนอน
ผี
โอเค
Yes, that looks great.
มันบ่คือผีเลย
ไอ้หนอนน้อย
มันก็แบบโตยังจักอย่าง
มันคือโตอิหยังโตดักแด้ ห้องไปเลย
อะไรกับข้างเลย
ดอกมันก็ควรจะกับดอกไม้
ยังบ่แล้วก็ดอกไม้
อืมแม่นเด้อ
ยังเหนื่อย
อีหลีอะรอว่าแต่เห็นเขาขายดอกไม้มื้อนี้
เป็นชุดดอกไม้บ่
บ่ได้เอาก็บ่ไปเอาแม่พักหยังจ้อยฮะโอ้เบิดเลย
เฮ็ดติเฮ้ยบ่แม่นกินเฮ้ย
โฆษณาเลยได
อืม โฆษณาช่อง JM Smooth เด้อ
แม่นบ่
เข้าไปก็สิเห็นโรสอยู่ประเจิด ชีน้องเอกับนอน
นอน
อ่า อันนี้เรากำลังเฮ็ดหยังนี่
พรีเซนต์ไงใส่โบเขียว
โอเคเอาพรีเซนต์พรีเซนต์
สิเป็นสินค้าของเก้าเก้า
<laughs> มีคนตอบ
เอากำลังจ๋า
จ้า
จ๋า
จ้า จ้า มาจ้าจริงจ้า มาจ้าจริงจ้าว่าซั่นนี่
ลิงลิง
แน่แล้วก็บ่ตอบอีก
ว่า
เออ
สุดท้าย
ฟังเบิ่งบ่ได้คำตอบจากสอง
บอกก็ได้ว่าช่องนี้สิ
บ่มีสาระบ่
อัป อัปปีหน้า ถ่ายปีนี้ อัปปีหน้า
อืม
คลิปซบเซถ่ายแต่ปีกายผมมาอัปปีนี้ ซอยเขาแหน่ติ
อ๋อ
ซอยนี้ ซอยยากบ่
ตอนนี้พวกเขากำลังปอกนะคะ ก้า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 